ลองชิมดูนะครับ แกงส้มแม่ผมบอกว่ากินแล้วอ่ะไม่อ้วน คุณน่าจะชอบ
ไม่เคยชอบ เกลียดชะอมที่สุด ผักบ้าอะไรไม่รู้ เหม็น เคี้ยวแล้วติดฟัน
รตี กินซะเถอะคุณสุนีแม่ของคุณหินเขาอุตส่าห์มีน้ำจิตน้ำใจกับลูกนะ
ทำไมคะ รตีไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบ ต้องให้รตีโกหกเหรอคะ
รตี
แล้วคราวหน้าคราวหลังอะถ้าจะมีน้ำใจกับใครอะช่วยเช็คหน่อยไหมว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไร พอกันทั้งแม่ทั้งลูก
รตีชักจะเอาใหญ่แล้วนะไม่กินก็ไม่กินสิทำไมต้องไปลามปามถึงแม่ของหินเขาด้วย
คุณพ่อ นี่คุณพ่อขึ้นเสียงกับรตีเหรอคะ
หันไปทำไมเมื่อกี้
ดูบทเพราะไอ้แกงส้มจานบ้านี่ใช่ไหมคุณพ่อถึงขึ้นเสียงกับรตีอ่ะ
รตีกินเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ
ได้ค่ะ
รตี รตีอย่ากินเข้าใช้ช้อนรตีใช้ช้อน
คุณเอารตีหยุดคุณพ่อ
ตายชัก ฉันก็นึกว่ากระดูกไก่เกือบจะขอแบ่งชิมซะแล้วรตีพ่อบอกกี่รอบแล้วฮือ ว่าอย่าละเลยการใช้ครีมติดฟันปลอมถ้าแกละเลยการติดฟันปลอมให้แน่นและนานทุกวันแบบนี้ ก็จะเกิดเหตุไม่คาดฝันแบบนี้ขึ้นมายังไงล่ะ ไม่เหมือนฟันปลอมของฉันติดแน่นทนนานจะโดนอะไรก็ไม่ต้องกลัวฟันปลอมหลุดดีนะ รตีที่มันหลุดออกมาไม่อย่างนั้นน่ะคงจะไหลลงคอไปแล้วก็จะออกมาได้คงจะต้องอีก 2-3 วันหรือไม่ก็ต้องไปกินยาระดมพลลำบากไปหมดเลยเนี่ย
คุณพ่อ รตีผิดไปแล้ว คุณพ่อช่วยแนะนำ ครีมติดฟันปลอมหน่อยได้ไหมคะ
ฉันบอกแกกี่รอบแล้วว่าฉันใช้ครีมติดฟันปลอมกล่องนี้ไงล่ะเพราะครีมติดฟันปลอมตัวนี้เขาติดแน่นนานถึง12 ชั่วโมงแถมยังลดเศษอาหารติดใต้ฟันปลอมได้5 เท่าเศษชะอมที่กินเข้าไปเมื่อสักครู่เนี่ยลอดเข้าไปไม่ได้เลยวิธีใช้ก็ง่ายมาก 1นะเช็ดฟันปลอมให้แห้ง 2เราบีบครีมที่ฐานฟันปลอมเล็กน้อยตัวครีมติดฟันปลอมเขาหัวหลอดเนี่ยเรียวเล็กครีมเข้าไปถึงฟันปลอมได้ทั่วถึงและควบคุมปริมาณการบีบได้ดีแล้วก็บีบลงไปในฟันปลอมส่วนบนฟันปลอมส่วนล่างและ3ขั้นตอนสุดท้ายใส่ฟันปลอมและก็กดให้ติดกับเหงือกไว้ 2-3 วินาทีเท่านี้ฟันปลอมก็จะติดแน่นอยู่นานได้ทั้งวันแล้ว อ้อ อย่าลืมซื้อเม็ดฟู่ทำความสะอาดฟันปลอมกล่องนี้มาด้วยนะเพราะเนี่ยทำความสะอาดฟันปลอมได้สะดวกสุดๆแค่ถอดแช่ล้างรวดเร็วสะอาดแถมช่วยลดแบคทีเรียและไวรัสได้อีกด้วย
ขอค่ะ ฟันระตีกลับมาติดแน่นแล้วก็ติดนานอีกครั้งค่ะคุณพ่อค่ะ เอ้ยคะ ไม่หลุดแล้วค่ะคุณพ่อ
นี่ไงฟันตรีก็จะมาติดแน่นและก็นานอีกครั้ง <laughs> วันนี้จริงๆต้องไปตีเทนนิส7 โมงอ่ะปรากฏว่าสักตี 4:30อ่ะฝนมันตกแบบฟ้ารั่วมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ข้ออ้างตีได้
จริงๆทางสนามเขาบอกว่า ของเขาแบบสนามมันเปียกฉันก็เลยแบบมันตื่นมาแล้วคนแก่กลับไปนอนใหม่ไม่ได้ฉันเลยทำอะไรรู้ไหมไปกำแพงเพชรดีกว่า
แล้วนี่ตีรถกลับมาทันนะเนี่ย
ใช่ก็คือว่าตั้งใจไปซื้อกระยาสารท
เห็นป่ะ ทำไมเราจะทำอยู่แล้วป่ะ <laughs> มึงจะไปซื้อทำไม ไป
คิดขึ้นได้ว่าเอ้ยเดี๋ยวก็ทำกระยาสารทฉันก็เลยรีบกลับมาให้ทัน
โอเคจากละคร พรีเมียมที่เราทำเมื่อกี้นะคะเป็นการพูดถึงของการแบบคนที่ใช้
ใช่แล้วเรา ก็พูดถึง
ฟันปลอม
ใช่แล้วเมื่อกี้เราพูดถึงกระยาสารทไปแล้วแล้วกระยาสารทจะบอกว่าชอบทานมาก่อนเดี๋ยวจะบอกว่า
จริงๆมันเป็นอาหารของคนที่แบบถ้าคนที่แบบมีปัญหาเรื่องในช่องปากอ่ะมันอาจจะทานยากนิดนึง
ใช่ ฉันจะบอกว่าฉันน่ะไม่กล้าทานไปพักใหญ่
เพราะว่า
เพราะว่าฉันเคยฟันแตกพอพูดถึงอาหารแล้วมันอายอ่ะแบบพวก
จะกินอะไรแล้วฟันแตก
มันฝรั่งมันฝรั่งทอดอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่ได้แข่งขันนะ
จริงๆอันนี้มันแข็งจริงฉันว่าเขาน่าจะแบบว่าเหมือนกลัวสุขภาพไม่ดีอ่ะก็เลยไปอบแล้วอบจนแบบขอบมันกรอบและแข็งอ่ะก็แตกเลยอย่างเงี้ยมันแตกอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นมันเกิดขึ้นในต่างประเทศแล้วคราวนี้พอกลับมาใช่ป่ะฉันก็ไปหาหมอฟันอ่ะคือพ่อตายบนนี่แหละเขาก็เลยแบบฉีดยาชาฉันรอบแรกผมก็ว่าอ้าวตายชัก
หลุด
ฟันมันแบบเหมือนฟันมันตายไปแล้วอ่ะ ก็เลยแบบ ต้องถอนเว้ยพอถอนฟันออกมาคุณหมอก็ว่ามันแนะนำว่าถ้าเกิดว่าถ้าไม่ทำรากเทียมก็ต้องทำฟันปลอมเพราะมันจะมีผลกับการ
แล้วเธอเลือกอะไร
ฉันก็ออกมาตัดสินใจแบบอาลาคุณหมอคุณหมอเอาไปคิดก่อนก็ได้นะฉันก็เดินออกมาหน้าโรงพยาบาลขโมยน้ำจากโรงพยาบาลเขามา1 ขวดใช่ไหมฉันก็แบบทำยังไงดีอ่ะฉันก็ดูดน้ำปรากฏว่าแบบเหมือนยาชามันฉีดไป2 เข็มมันเลยไม่รู้สึกอะไรอ่ะฉันดูดปุ๊บอ่ะแล้วน้ำมันก็ไหลออกปากอย่างเงี้ย พอฉันเห็นตัวเองอ่ะแล้วแบบประกอบกับเรื่องแบบฟันหลุดอ่ะ
มันกังวลอยู่
ฉันยืนร้องไห้อยู่นะโรงพยาบาลแบบ มันแบบอนาถตัวเองสุดท้ายนี่เลือกที่จะทำฟันปลอม
ใส่เข้าไปมันเป็นแบบเหล็กอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เกี่ยวฮะ
คือแบบจากการที่ปรึกษาคุณหมอแล้วเนี่ยคือถ้าไม่ใส่เนี่ยฟันมันจะเคลื่อนมันจะล้มแล้วแบบว่าพอเราเคี้ยวข้าวด้วยฝั่งเดียวใช่ป่ะเธอมันก็จะทำให้แบบเหมือนรูปหน้าเราเบี้ยวด้วยเธอเข้าใจป่ะจะบอกว่าพอใส่ฟันปลอมเราก็จะมีความกังวลนู่นนี่นั่น
ในเรื่องอะไรบ้างเวลาเราใส่ฟันปลอมแล้วไม่ไร
แล้วแบบว่ามันจะหลุดมันจะอะไรหรือเปล่ามันจะใส่สบายหรือเปล่ามันจะสกปรกหรือเปล่าทำความสะอาดลำบากหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนของการทำความสะอาดเม็ดฟูก็คือว่า
สกปรกไหม เม็ดฟูเม็ดฟูแช่รีเทนเนอร์ดีมากเหมือนแช่เสร็จแล้วก็ขึ้นมาแปรงๆนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะออกแล้วมันจะแบบไม่เหม็นอะ
ดีมากจริง ใช่ ส่วนเรื่องแบบฟันปลอมมันจะเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะคุณหมอบอกว่าทำไมมันไม่เคลื่อนหรอกเขาพิมพ์ฟันเราไว้แล้วแต่ว่าถ้ากังวลจริงๆครีมติดฟันปลอมคือจะทำให้มันติดแน่นเศษอาหารอะไรเงี้ยไม่เข้าไปติด
อ๋อมันลงแล้ว มันเป็นครีมเหรออ๋อก็คือนางแนบสนิทไปเลยไม่ต้องกังวลว่าเวลากินอะไรแล้วมันจะแบบเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง แน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วเรื่องของการเคี้ยวข้าว
จะท้าทายระบบโดยการ
เราจะทำอาหารที่กินแบบเคี้ยวกันยากๆกายศาสตร์อันนึงอีกอัน
กระยาสารทเป็นอะไรที่ปราบเซียนนะคุณ
ใช่
ตั้งแต่จังหวะการกัดละ ต้องกังวลว่ากัดแล้วฟันจริงติดออกมากับกระยาสารท
ใช่แล้วก็อีกอันที่แบบว่ามีความหนึบหนึบเหนียวเหนียวนิดนึง
มีคนเหนียวเหนียว
ดีไหม
ช่วงนี้กำลังดังด้วยโมจิ
ช่วง
มันดัง
แบบว่า
นี้กำลังดัง
ยังไงลูกทำไมมันถึงดัง
คือตามตลาดอย่างเซเว่นโกหรือตลาดต่างๆเนี่ยก็จะมีแบบว่าคนทำแบบเป็นโมจิแป้งสด
ใช่ ไดฟูกุหรือเปล่า feel นั้นปะไส้สตรอเบอรี่ปะ
ใช่ใช่ คือ แล้วเขาก็จะแบบเลือกก็แบบว่าเอ้ยเอาไส้นี้ไส้นี้มีไส้ของขาวไส้อะไรกัน
ดีวันนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากอะโมจิก่อน เดี๋ยวเราเริ่มทำเมนูแรกเลย
ถ้ามีหม้อนึ่งนะคะให้ใช้หม้อใหญ่ๆแล้วก็วาง
นอน
ภาชนะลงไปหนึ่งเพื่อเป็นถาด
ต้องใส่หมดเลยเหรอ
ใส่ทุกอย่างรวมกัน
แบะแซนะคุณแบะแซนะมันจะแบบหนืดเยอะใช่ป่ะเทคนิคนะคือต้องทำให้ทุกอย่างมันเปียกก่อน มือเปียกช้อนเปียกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ติดมือแล้ว
เราต้องไปราดน้ำ อุ้ย feel แบบปั้นน้ำตาลเนาะปั้นน้ำตาลอ่ะ
มันก็จะไม่ติดมือเห็นไหม แบะแซมันจะเป็นน้ำตาลกลูโคสหนึ่งคือมันจะช่วยในเรื่องของการเซ็ตตัวลดการเกิดคริสตัลไลซ์
ไม่ให้มันตกผลึก
ไม่ตกผลึกกันตกผลึก
ให้มันเนื้อมันเหนียวเหนียวแหละถูกไหมล่ะพูดง่ายๆอ่ะ นึ่งไว้กี่นาทีคะ12 นา มาเตรียมไส้กันดีกว่า
เธอไปเตรียมไส้
กะปิเหรอลูก <laughs> ถั่วแดงกวนเป็นไส้แบบชาวญี่ปุ่นคุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะคะว่าจะใช้ไส้อะไร
คุณผู้ชมถามจริงตั้งแต่แบบตอนไปหาหอยอะ ที่คุณผู้ชมบอกว่าเราแบบทำไมฉันอ้วนมากอะไรเงี้ย ไม่รู้สึกว่าฉันผอมลงเหรอ
วันนี้ผอม healthy เลย
ร้านรักษาน้ำใจใครอ่ะแต่พูดแบบนี้เฮ้ยก็ดูซุบๆนะ
แต่ตาแข็งกันไหมตาแข็งกันไหม
ไม่ผอมลงแล้วอันนี้คอมเมนต์แบบจริงใจช่วงเนี้ยมันมีทรงมากขึ้นรู้ว่าไม่ได้มีแอลกอฮอล์เข้าร่างเยอะเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันจะเห็นทางผิวเลยเหมือนผู้หญิงที่มีอะไรเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเขาอะนึกออกปะแล้วมันแบบทำให้เขาดีขึ้นพัฒนาขึ้นสวยขึ้นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หรอกผอมมันไม่สุดท้ายได้เงินเท่าไหร่ให้ผัวหมดเนี่ยอุ้ย
อารามาเนตาเปตา อารามาเนนาเซตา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  เห็นไหม
ระวังเราจะโยนระเบิดเข้าไปแล้ว
นี่มันระเบิดลูกพลาสเตอร์เลยนะเนี่ย
อะไรนะ
ยากมากเลยนะอันเนี้ย อันนี้หลุดแล้วกินเลยเนาะ
โอ้คุณแม่ครับเห็บนี่เต็มหลังหูน้องเลยนะครับเนี่ย
ชอบ แกงส้มต้องไข่ใส่ปลาเรียวเซียว แกงส้มต้องใส่ไข่ปลาเรียวเซียวทั้ง
ฉันเบื่อนี่แหละฉันเป็นกบทรงสิทธิ์ดีกว่า
ฉันเป็นพี่เด๋อ
ฉันเป็นแม่ตุกดวงตา
ฉันเป็นลิงลิงคอง
อนันดาเอเวอริงแฮมเออใช่ มันได้หรือยังเนี่ยฉันอยากจะขอเช็คหน่อยซิอุ้ย
อุ้ยมันยังไม่ได้เลย
อันนี้มันได้แล้วนี่
ได้ยังมันมีน้ำอยู่เลยอะ
เออจ้ะ
ระหว่างที่เรารอแป้งนะคะจะถามไปหนึ่งว่าเทปที่เราออนวันนี้มันจะเป็นช่วงปลายเดือนตุลา
จ้ะ อ่าฮะ อุ้ยตายแล้ว
ซึ่งแน่นอนว่า คุณผู้ชม
ตบมือสิรออะไร
มันผ่านเกิดแก่เจ็บยายของคุณยายมาแล้ว
ใช่แล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็ผ่านไปได้ด้วยดีมากนะก็เรียกว่าจริงๆอ่ะแบบดีใจที่ก็คนก็มากันเยอะแยะ
ได้ดีไหมได้ดีไหม ขอถามไปดีกว่าคุณยาย
เออไหนจะซื้อ
งานนี้มันชื่อก่อนเกิดแก่เจ็บยายใช่ไหม่ความรู้สึกของยายในช่วงที่แบบเริ่มทำงานเริ่มแก่เริ่มเจ็บเริ่มเป็นคุณยายเนี่ยมันยังไง
ใช เอาจริงๆทุกวันนี้เราก็พบว่า <coughs> ชีวิตเรามันก็มีขึ้นมีลงเนาะแบบเมื่อสัก2 ปีก่อนใช่ปะฉันถ่าย4เรื่องถ่ายแล้วลองลิฟเลิฟซึ่งแบบประกบชมพู่ มาตลดาฉันอยู่กับเต้ย
เต้ย
และฉันก็มีรักร้ายใหม่ดาวิกาซึ่งรักร้ายกับมาตาลดาเนี่ยจะต้องถ่ายขี่กันพอจบปุ๊บฉันมีสืบลับหมอระบาดในเล่นกับณเดชน์กับคิมเบอร์รี่ประกบเลยแบบปีนั้นนะของปีก่อนคือ4เรื่องติดและอยู่กับนางเอกทั้งหมดปีถัดมาปีที่แล้ว3เรื่องเธอ
ณเดชน์คิมเบอร์รี่
for Cash สาธุ
อืม
อนงอย่างละฉากปีนี้1เรื่องรับบทภาพนิ่ง
คุณผู้ชมเห็นกราฟใช่ไหมคะกราฟความมันขึ้นอย่างนี้เนาะแล้วมันก็เริ่ม decline ลงมาแบบนี้เนาะคล้ายๆหุ้นเนาะ
ถ้าในโลกปกติเนี่ยถ้าแบบว่าดิ่งลงเนี่ยคือต้องแบบ
ต้องลาออกจากวงการไปละ
คือต้องไปคนแบบเหมือนแบบเป็นดาราที่ไปคนหรือว่าแบบแล้ว
บางทีมันเป็นนักแสดงอ่ะมันก็มีบทบาทตามแต่ละปีว่าหมดเหมาะกับเราไม่เหมาะกับเราเราก็ไม่รับอะไรอย่างงี้
ใช่ไหมล่ะ แน่นอน เลยไง
รู้สึกนอยไหมรู้สึกแบบว่ายังไง
ไม่นอนมันก็เป็นเรื่องปกติมันก็แบบว่าเชื่อว่ามันก็จะหมายถึงว่ามันเอาจริงๆมันก็เป็นช่วงอยากพักด้วยอ่ะ
บางทีเราก็เหนื่อยไง
บางทีมันก็บางอันมันก็ขี้เกียจอ่ะเธอปีที่นี้มันอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือแบบเก็บเอาไว้ปีหน้าไง
สี่เรื่องมาแล้ว เฮ้ยจะบอกนะว่าจะมีเกิดแก่เจ็บยายซีซั่น2
อะไรเทยๆเที่ยวๆแฟร์ๆอะไรสักอย่างน่ะแบบเหมือนฉันจำไม่ค่อยได้อะไรสักอย่างเลยเทยๆที่
เออช่าง ถ้ายังนึกไม่ออกไม่เป็นไรผ่านไปเถอะ ถ้านึกไม่ออกไม่เป็นไรผ่านไปเลย
ฉันพูดเรื่องนี้ไปก่อนดีกว่าเผื่อมันมีอะไร
เกิดแก่เจ็บยายเอาไว้ก่อนอาจจะมีอะไรที่แบบเป็นหิน่นิดนึงว่าเธอเที่ยวอะไรสักอย่างแต่นึกไม่ออก
ใช เออเหมือนชื่อมัน
อาจจะมีเนาะ
เออก็อาจจะมีแหละแบบประมาณ21มีนาคมแบบอะไร
แค่อาจนะแต่ลงคิวไว้แล้ว
ยูเนียนฮอลอะไรสักอย่างเนี่ย
มันจะมีอะไรนั้นหรอ
คิดว่านะเดาๆแบบนั้นมันจะแบบว่าเออคิดถึงไม่เจอกันนานแต่ไม่ได้นานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วก็
เปิด proposal ในคอมเลยไหมนี่ว่ามันค่อนข้างแบบ
มันรวม
ค่อนข้างจะ firm นะ
เธอแต่ว่าฉันมีอันนึงอ่ะฉันจะต้องบอกเธอเพราะฉันคิดว่าแขกรับเชิญอ่ะฉันอยากอันนึงฉันอยากจะให้เป็น เนื้อคู่อ่ะเธอ
ได้ค่าตัว18 ล้าน
โอ๊ยไม่ต้องเยอะ ไม่งั้นเอาคนอื่น
เอางี้ระหว่างยายทำอันเนี้ยฉันจะไปเตรียมเครื่องกระยาสารท ระหว่างนี้นะคะใส่แบะแซเข้าไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ ใครมาคั่วหน่อยสิแม่จะไปคั่วทุกอย่าง
เอออ่ะน่าสนใจดูมีความเป็นไปได้
เขาบอกว่าให้ใส่ข้าวพองตั้งต้นไปก่อนนะเมื่อกี้นะถูกไหม นิดหนึ่ง
อ่ะไปกินข้าวดีกว่า
เป็นหัวเชื้อให้มันมีความข้น
อ่ะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เขาบอกว่าให้ใส่นมข้นหวานได้เราจะลองไหม เขาบอกว่าถ้าอยากให้มันเหนียวมากก็กวนนานๆ แล้วก็มาจัดแต่งนะคะเพื่อให้มันเย็นตัวแล้วเราจะได้หั่น
เธอเสร็จหมดแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อุ้ย เธอจะมาลองทำไม
มีอะไรกลิ้งได้ไหมคะ
เฮ้ยดูดีนะเนี่ย
คุณผู้ชมขออนุญาตอวดนะคะ
อุ้ยเธอ
4,800 บาทค่ะ เมื่อกี้มันร้อนมากคุณผู้ชมแล้วมันก็ยังแบบเละๆอยู่ ตอนนี้นะคะ ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีได้ไหม ก็จะอุ่นๆพอดีนะคะ พร้อมเสิร์ฟ recap นะคะ
อืม
วิธีการทำง่ายมาก ตั้งกระทะใส่กะทิ คุณก็ตั้งกะทิกวนไปแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่แบะแซ สักพักหนึ่งก็เมื่อกี้แอบไปดูของคนอื่นใน TikTok เขามีการใส่ข้าวพองลงไปก่อน ให้แบบให้น้ำมันข้นๆน่ะ แล้วเขาก็ใส่นมข้นหวานลงไปด้วย
อืม
เขาบอกว่าอาจจะ
เหรอแล้วใส่มาแล้วเธอทำไหม
ใส่ไปนิดนึงหวานเจี๊ยบไปตอนเนี้ย <laughs> จากนั้นก็คือเอาพวกถั่วพวกงาพวกข้าวพองอะไรเงี้ยไปคั่วนะคะ แต่จริงๆควรจะเตรียมไว้ก่อนนะ แล้วก็ใส่ลงไปหมดเลยคลุกแค่นี้เลยเสร็จ
ง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็มาใส่แม่พิมพ์แค่นี้เองรอให้เย็น อาจะตัดละ
อุ้ย
มีอะไรที่เป็น
มันเอาไว้ทำช็อกโกแลตเธอ
ไม่ใช่นี่มันนี่
อะไรอุ้ย
พี่ช่วยกันหน่อย ผู้รับเหมาเขาเร่งแล้วพี่ เอาพัด <laughs> จะส่องกระจก เย็นมากหนาวไป
เธอกดเบอร์3สิเลย
ตึ๊ด มึงจะเฉินนะ ขอเชิญคุณนิตินะคะ ขึ้นมากล่าวอะไรสักหน่อย
ค่ะ ก็ ในจุดนี้ผมก็อยากจะขอแสดงความยินดี
งดงาม
ตลีกีปัด
อุ้ยเมื่อก่อนเคยรำที่เรียนสมัยเรียนน่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ใช้มีดเถอะ อ่ะได้แล้วยังไม่เหนียวเลยลูกไว้ก่อนแต่ว่าได้แล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมไม่รีบนะคะสามารถทิ้งไว้ก่อนได้ให้มันแข็งก่อน
หรือถ้าคุณผู้ชมไม่รีบนะคะทิ้งไปเลยนะคะแล้วก็ขึ้น
แล้วก็ไปซื้อค่ะ
ไปซื้อที่กำแพงเพชรนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าที่ฉันยังแวะไปแล้วเลย อะไรนะ
คุณยายกำลังใส่ฟันปลอมอยู่และมีครีมติดฟันปลอมที่แบบจึ้งมาก
ใช่เนี่ย ใช่แล้ว
เราก็มากินอันนี้กัน
ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะแบบเคี้ยวไม่ได้ เกลือมาใช่ เฮ้ยได้นะ
แต่เครื่องมันแค่นั่นดีนะ
อืม
อร่อยอยู่นะ
อืม
คุณผู้ชมรอให้มันแข็งกว่านี้นะ
พอเครื่องมันเยอะใช่ป่ะมันเลยไม่มีน้ำตาลที่มันแบบว่าจับตัวเป็นก้อนอ่ะเออ เมื่อมากินได้สบายเลยไม่ต้องห่วงเรื่องแบบว่า
ติดไหมมีอะไรเข้าไปไหมเพราะมันแนบไปแล้ว
อืมอืม
ว้ายนี่ไงนี่ไง เตรียมปั้นแล้วนะ
มาเตรียม น้ำมันใส่น้ำไปตั้งเยอะ
กลัวมันเคี้ยวได้แหละแต่ตอนกลืนกลัวมันติดอยู่ตรงนี้ แล้วตายอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องไปนึ่ง
อันนี้มันใช่ถั่วซาลาเปาหรือเปล่า
ไม่ใส่เดี๋ยวว่าถั่วแดงไม่ชอบอ่ะ
เอาไส้อื่นได้สิ
ได้ของคาวก็ได้
แป้งบางดีเหลือเกิน บางคนเขาชอบแป้งบาง แต่นี่เป็นคนชอบแป้งหนา แต่ได้แค่แป้งแค่นี้ก็เอาเท่านั้น แล้วก็คลุกแป้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เบาๆนะ จริงเขาโรยนิดเดียวปะ
มีมืออยู่อันเดียวด้วย
นี่เสร็จแล้วค่ะ
อะไรนะ
โอ้ยน่ารัก อันนี้จำใจทำนะคะ น้อง request มาว่าขอเป็นของคาวคุณแม่
เผื่อว่าถ้ามัน work เดี๋ยวแบบคนสามารถเอาไปทำตาม
คุณย้ายมันอะไร
มันไหลอะเธอ ทำไงดีวะ
โอ้ยยายอะ
กินสิ
แม่ผม
ไปก่อนสิ
เนี่ยเหมือนซาลาเปาเนี่ย
เออ
เพราะว่าแม่เคยอยู่
ทำไมเธอทำเป็นอ่ะ
เพราะว่าบ้านน้าทำซาลาเปา
ก็บ้านกูพ่อเป็นวิศวกร
บ้านน้าทำซาลาเปาก็ทำได้
ต้องใช้เทคนิคยังไงคะ
คือต้อง ดึงมาจีบ ดึงมาจีบ ดึงมาจีบแบบนี้ น่ารักค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
แต่ละตะปุ่มตะปะอันนี้ดิฉันไม่ได้ทำไดฟุกุนะคะดิฉันกำลังทำน้อยหน่านะคะ แต่ละ
เหมือนน้องแบบ
เป็นเนื้อร้ายหรือเปล่า
เหมือนน้องแบบ
เหมือนเกมบีบสิวเลยอะมึง
อยากเอา น้องบอกขอออกไปหน่อย
เหมือนเกมบีบสิวเลยอะมึง
อันนี้แม่จะลองหั่นดูนะ ไส้สตรอเบอรี่ถั่วแดง
ทั่วไปนะ
ใช่ เธอ
เฮ้ยดูดิอุ้ย เอ้ย เธอดูของฉันนะ แตกระเบิดอะมั่นใจของฉันนะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะน่าเกลียดจังเลยเฮ้ยมันมีช็อกโกแลตอยู่ด้านในนี่
อ๋อเป็นช็อกโกแลตขายราคาเท่าไหร่เนี้ย
เฮ้ย อันนี้เหรอ16 บาท
แพงไปปะ
ของฉันมีเธอดูสิ1 2 3ของฉันจะของเธอมีถั่วกับสตรอเบอรี่1 ชิ้น
แต่ว่าอันเนี้ยที่เขาขายอ่ะเขาขาย80ที่เป็นของญี่ปุ่นอ่ะ เฮ้ยดูดีอะไร
เอออะไรอ่ะ อ๋อที่มีน้ำผึ้งมีอะไรเพอร์เจอร์เมื่อกี้
อ่ะ ชิ้นนี้ชิ้นนี้
โอ้ยมันนิ่มอ่ะ
นี่เนาะถั่วแดงอาจจะน้อยไปหน่อย เฮ้ยมันเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนเขาขายไหม
น่ารักน่ารัก
แป้งดีไหม
เรือค่ะ
ฉันทำ
ขอบคุณค่ะ อร่อยอร่อย
ลองชิมคุณยายด้วย
เออ
เอออันนี้
เดี๋ยวของคุณยาย
ฉันมีให้เลือก2 อัน
ช็อกโกแลต
อ่ะ เอ้ย
กลัวพิมพ์ตายเหมือนกัน ใจเรามันไปทางไหน
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง มันตลกอะไรขนาดนั้นมันตลกอะไรขนาดนั้น
พักสักครู่เดียวค่ะ กลับมาคุณคิมนะคะเป็นไงบ้างคะ
ได้เลย
ให้น้อยอะไรนะ
อร่อย
อร่อย เมื่อกี้ใคร
เฮ้ย
request ของคาว ป่ะ
ไปกินเลย
แต้มบุญ
แป้งกูหนามากอ่ะจนกูหั่นครึ่งกูแบบกูห่อได้อีกรอบเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
เฮ้ย
อร่อย
จริงเหรอ
อร่อยคุณแม่
ก็ดูน่ารักนะ
ไม่เชื่อ
จริงๆมาเข้ากันอยู่นะ
เอาไปว่าของคาวก็ได้
ของเขาก็ได้อร่อย
จริงๆอ่ะเราก็ห่อได้เราอยากห่อแหละฉันชิ้นนี้แม่จะกินเอง
อันนั้นอะไรอ่ะ
ฮะ ไม่รู้เหมือนกันผลไม้รวม ผลไม้รวม
ฟันเกฟันนี่เหย่เหมือนกันนะ
อืม
เออดูดี
ฝอยทอง แม่ว่าแป้งมันเยอะต่อชิ้นเนาะ
อุ้ยเธอ มันเฉือนออกมาได้เรื่อยๆเลยทำไงดีวะ คือแป้งมันนึ่งสุกแล้วแน่ๆแล้วมันก็
เออแต่มันหนาไปเนาะ
ฉันก็เอามาผัดอีกรอบอ่ะ
เออถ้าเขาจะทำแบบของคาวอ่ะเขาไม่ควรคลุกแป้งนะเขาควรคลุกผงปรุงรส
ให้เพิ่มรส
เดี๋ยวผงป๊อปคอร์นนี่เหรออย่างหนึ่งถ้าจะทำแป้งโมจิเนาะ
มี trick อะไรไหมคะ
ดูสูตรให้ดีๆนะจ๊ะว่านมมัน250หรือ450นะจ๊ะนวด2 ชั่วโมง ยังไม่หนืดเลยจ้ะ ก็คือว่าจะต้องตีจนกว่าแบบ ให้มันเหนียวหนืดเนาะให้มันแบบกลูเตนมันเกิดอย่างบ้าคลั่งมันก็อร่อยดีหนึบๆเนาะแล้วก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่ากินได้ทุกเพศทุกวัย ถ้าเกิดว่าวัยแก่นิดนึงก็อาจจะเป็นผลไม้หนักหน่อย แต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องเคี้ยว นะเพราะว่าถึงคุณจะใส่ฟันปลอมอยู่ครีมติดฟันปลอมที่ดีจะช่วยทำให้แบบฟันปลอมนั้นยึดแล้วก็กินแล้วเศษเอาของแต่อาหารนั้นไม่เข้าไปในแบบในชั้นฟันปลอมด้วย
ในร่องอ่ะถูกไหม
ใดๆก็ตามวันนี้นะคะก็สนุกสนานวันนี้เรามาทำขนมเนาะขนมท้าฟันปลอมหลุดซึ่ง การทดลองนี้พบมาแล้วว่าไม่หลุดเนาะ
ไม่หลุด
นั่นเอง
แต่ว่าที่จะไม่หลุดได้มันต้องมั่นใจว่าอุปกรณ์ติด ฟันปลอมเรามันจ้าบจริง
ถูกต้องมันครีมติดฟันปลอมที่ดีนะคะอ่ะ
มีแล้วอาจจะไม่ได้มากันแค่สองคนด้วย
อุ้ยไม่น่าเชื่อ
ทำไมอะคะ
หน้า
เลย ครั้งหน้าอาจจะไม่ได้มากันแค่สอง
อาจจะคนเดียว
ครั้งหน้าอาจจะไม่ได้มากับผู้ชายอาจจะมาคนเดียว
ไปเลยต้องเปลี่ยนชุด
อ่ะ มาสรุป ไปทำกันนะคะถ้าอยากเหนื่อย
ฮอลลีวูดเกมไหนรออยู่
เราอยู่กันไม่รออยู่นะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย รอบหน้าจะมีอาหารอีกไหม
มี
อุ้ยอะไรอ่ะ จึงอะไรอ่ะ แปลกจังเลย
น่าจะเป็นณเดชน์มาเหรอ
อะไร
<laughs>